คนดังแต่ละวงการเรารวบรวมมาอยู่ในแต่ละเจนแล้ว คนแรกผมให้คุณเลยครับผม
ถ้าเขาจับตัวผมไปนี่ผมตายนะ
ผมก็ไม่ช่วยครับ
<laughs> คิมจองอึน
คุณคิมจองอึนไม่พูดถึงไม่ได้ครับคนไทยเรานี่เองฮะลิซ่า
ครับ สุดยอดดังช่วยมา TOPNEWS ทีได้ไหม
ผมก็สงสัยว่าถ้าบรูโน่มาแล้วใครไม่มา
นั่นน่ะสิ
คุณมาลัยแครี่
มาลายแครี่ ตอนแรกผมคิดว่าแกไม่ได้อยู่รุ่นนี้นะเพลงฮีโร่ในเพลงในตำนานของผมเลย พี่ธรเนี่ยเขาชอบดีเจโซดามาก
จริงป่ะ
เขาบอกเลยว่าไม่มีคนนี้ไม่ได้นะตือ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 
พบกับรายการวัยรุ่น 90 ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 7:30 น.ห้ามพลาดนะครับ